สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปการทำนายดวงความรักของชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ ประจำช่วงวันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตก สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ และการทำนายก็เป็นการทำนายโดยรวมไม่ได้ระบุหรือเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นมันจะไม่แม่นยำสำหรับทุกคนนะคะ ดังนั้นขอให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคนโสดชาวพิจิกนะคะ ความรัก ของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ สถานการณ์ ของคนโสดชาวพิจิก Hierophant ค่ะ ห้าถ้วยค่ะ The Fool นะคะ High Priestess Magician ค่ะ ช่วงนี้เข้าวัดเข้าวาทำบุญนะคะ ทำบุญบ่อย เข้าวัดขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้เจอคู่ ขอให้เจอคนรักที่ดีนะคะ ไพ่เป็นแบบนั้น แล้วบางคนเนี่ยขอให้สมหวังในความรักจากคนที่เราแอบรักอยู่ด้วย คุณไม่กล้าบอกเขา คุณสองจิตสองใจว่าคุณจะเก็บมันเอาไว้ หรือคุณจะบอกเขาออกไปดีนะคะ กลัวเสียใจอะ่ะ คือเหมือนสองจิตสองใจว่าจะเอายังไง มันเป็นฟีลลิ่งของการแอบรัก เพื่อน แอบรักใครสักคนหนึ่ง รู้สึกดีกับเขา แต่ก็เหมือนอึดอัดอยู่ในใจว่าจะพูด จะบอก จะแสดงตัวตนดีไหมว่าเราชอบเธอนะ หรือฉันจะแสดง เขาเรียกอะไรนะ พฤติกรรมหรือมีการกระทำอะไรบางอย่างทำให้เขารู้ดีไหมว่าเราก็แคร์นะ หรืออะไร มันเป็นความอึดอัดใจอยู่ข้างในนะคะ เก็บความรู้สึกอยู่ข้างใน ทีนี้เรามาดูเขาคนนั้นนะคะ เขา คนนั้นเป็นยังไง สถานการณ์ ความรัก ความสัมพันธ์ นะคะ โสดไหมหรือยังไง Queen of Swords นะคะ Queen of Pentacles ค่ะ สามเหรียญค่ะ เก้าถ้วย แล้วก็ The Star เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่ดูดีอะ มีเสน่ห์ เขามีคนคุยคุยกันอยู่นะคะ แต่ถามว่าคบไหม ยังไม่ได้คบนะ คุยคุย คุยเท่านั้นนะคะ คุยเล่นๆไป มีเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยค่ะ คุยไป คนที่เด่นๆนะคะ จะเป็นชาวธาตุลมธาตุดิน ธาตุลมธาตุดินที่อยู่ในราศีลัคนาดาวศุกร์ มังกรพฤษภกันนะคะ กุมเมถุนตุล นะคะ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อเพศเดียวกันด้วย อืม หรือคุณอ่ะ เขาเนี่ยเป็นฟีลลิ่งของการรักคนที่อยู่เพศเดียวกัน ก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ ก็ค่อนข้างเด่นจากไพ่ ทีนี้ต่อไปเรามาดูความรู้สึกเขากันบ้าง เขาล่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณจริงๆอ่ะ คุณจะได้รู้ไงว่าคุณจะทำยังไง ขอดูความรู้สึกของเขาหน่อยค่ะ คนที่พิจิกแอบชอบเนี่ย เขารู้สึกยังไงกับพิจิก จะบอกเลยว่าเขาบริหารเสน่ห์เก่ง Ace of Pentacles ค่ะ Judgment นะคะ Wheel of Fortune ก็อยากพัฒนาจากเพื่อนนะ ก็เหมือนจะอยากพัฒนาเขารู้สึกดีค่ะ รู้สึกก็ไม่ได้รังเกียจเรานะ เขาไม่ได้รังเกียจเรา เขาก็รู้สึกดี ถ้าพัฒนาได้ก็ดี แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นรัก คุยคุยไปได้อยู่นะคะ คุยคุยไปได้ คุยได้ แต่เขาอะมีตัวเลือกนะ เขาก็คือก็คุยกับคุณได้ แต่เขาก็ก็ต้องดูคนอื่นด้วยว่าอะไรยังไงนะคะ เขา เขายังไม่ถึงขั้นรักอะ ฉะนั้นมันต้องใช้เวลาสำหรับเขานะ จากที่ไพ่ขึ้น ที่เรามาดูความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาบ้างนะคะ คุณรู้สึกยังไงกับเขา Magician ค่ะ เจ็ดเหรียญ รักเลยอะ รู้สึกดีมาก นะคะ รู้สึกดีมากๆ ชาวราศีตุลเด่น นะคะ คนที่คุณชอบที่เป็นชาวราศีตุลนี่ค่อนข้างเด่น คุณคิดว่าคุณจะทำยังไงดี คุณรู้สึกดีกับเขามากอะ คุณใช้ทั้งหมดที่มีอะ อยากจะทุ่มเทให้เขา แต่เหมือนคุณเองก็ดูดูอยู่เหมือนกัน ดูสถานการณ์ว่าคุณควรจะทำยังไงดี คุณควรจะบอกรักเขาดีไหม หรือคุณจะยังไง แล้วคุณเองก็ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไง แต่ในใจของคุณอะมันเป็นสิบถ้วย คือความสบายใจ นะคะ คือความสบายใจ ความรู้สึกดี อยากใช้เวลาอยู่ด้วย มันมีความสุข มันแฮปปี้อะ มันเหมือนความรักที่แบบ วัยรุ่นหนุ่มสาวกรุบๆนะคะ สิบถ้วยอะ อยากใช้เวลากับเขาอยู่ข้างๆกันก็ยังดี ไปดูหนังก็ได้ กินข้าวก็ ก็เลิศ อะไรแบบนั้น คือสิบถ้วยมันเป็นไพ่ที่ดีที่สุดสำหรับความรักแล้วดันไปขึ้นในฝั่งของคุณ คือคุณนะมีความรู้สึกให้เขามากกว่าที่เขาให้คุณของเขาอ่ะจะเป็นลักษณะฟีลชอบ รู้สึกดี ไม่รังเกียจ คุยได้ โอเค รู้สึกดี นะคะ ก็ถ้ามันสามารถที่จะพัฒนาได้มันก็โอเคนะ แต่ก็คือมีตัวเลือกนะ ก็ต้องใช้เวลานะ โอเคไหม อะไรเงี้ยนะคะ ทีนี้ต่อไปค่ะ เรามาดู มาดูว่า มันจะเป็นยังไงต่อไป สถานการณ์นะคะ จะเป็นยังไงต่อ สำหรับคนโสด Ace of Pentacles นะคะ เก้าเหรียญโสดไปก่อนค่ะ ช่วงนี้คือ feeling ของการแอบรัก แปดเหรียญทุ่มเทค่ะ ทุ่มเทให้เรื่อยๆ อืม ก็มีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดี เรื่องคนโสดเนี่ย ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะคะ คุณไม่ต้องเร่งรีบ คุณพิสูจน์ตัวเองไป คุณรู้สึกดีคุณก็ทำค่ะ นะคะ คุณรู้สึกดีคุณก็ทำ แคร์เขา คุณอยากแคร์คุณแคร์นะคะ คุณอยากส่งข้อความว่า เออ ชวนไปดูหนังกินข้าว มันก็ได้อยู่ มันก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะคะ เพราะว่าเขาก็เองก็รู้สึกดี แต่ก็คือคุณอะรู้สึกดีมากกว่าเท่านั้นเอง สถานการณ์ที่เป็นต่อไปเนี่ย เรื่อยๆนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรให้แบบ น่ากลัว มีไพ่เดทเข้ามา ทำไม มี Ace of Swords แล้วก็มีไพ่เดทอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างเข้ามาบ้างนะคะ แต่การให้ของคุณเนี่ย คุณอย่าให้เยอะเกินนะ มันจะมีคนใหม่ๆเข้ามาอีกอะ ที่เข้ามาเป็นตัวเลือก ดังนั้น ห้าสิบห้าสิบ นะคะ คือคุณให้เขาได้ใจของคุณน่ะ แต่คุณต้องให้ตัวเองด้วยนะ เพราะว่า อืม ตัวเลือกใหม่ที่เข้ามาเนี่ย มันอาจจะทำให้ ค่อนข้างที่จะ สับสนลังเลเลยแหละ เพราะยิ่งคาดหวังเนี่ย บางทีเราอาจจะ เราอาจจะยอมแพ้ไปเองก็ได้นะคะ โอเค ไพ่ความรักอยากจะบอกอะไร ความเชื่อใจค่ะ This could be the one นะคะ โอเคค่ะ ความรักครั้งนี้เนี่ย มัน คุณจะต้องเชื่อใจ ตัวเอง คุณจะต้องมีความมั่นใจในตัวเองว่าคุณมีดีอะไร คุณเจอคนที่คุณรู้สึกดีแหละ ก็คงเป็นคนนี้แหละ นะคะ แต่ตรงเนี้ย คุณจะต้องใช้จิตวิญญาณของคุณในการที่จะ เชื่อมั่นในในในคุณค่าของตัวคุณเอง แล้วแสดงมันออกมาให้เขาเห็นว่าคุณมีดีอะไร คุณมีคุณค่าอะไรยังไง แสดงออกมาเป็นตัวพิสูจน์ แล้วอย่ายอมแพ้ให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคนโสดก็ประมาณนี้นะคะ ไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ โอเคนะคะ ต่อไปจะเป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์มีคู่มีแฟนนะคะ ว่าชาวพิจิกเนี่ย ชาวพิจิกมีคู่นะ ความสัมพันธ์จะเป็นยังไง สถานการณ์นะคะ เป็นยังไงบ้างในช่วงนี้ ความรัก ของคุณนะคะ King of Cups ค่ะ Emperor Justice มีแต่ไพ่ใหญ่ๆขึ้นมานะคะ ห้าดาบ หกไม้เท้าค่ะ ความนิ่ง ความนิ่งของสถานการณ์ของตัวคุณ หรือคุณอาจจะเจอความนิ่งจากฝั่งของเขานะคะ มีใครบางคนตัดสินใจที่จะหายไป นะคะ เงียบ งอนไม่คุย หรือเดินออกมาเป็นการเหมือนกับว่า จะพิสูจน์ว่าเขาจะง้อเราไหมหรืออะไรไหมนะคะ แต่ในใจก็คือยัง ยังรู้สึกอยู่แหละ ยังรู้สึกอยู่ แต่เหมือนกับว่าเราอยากลองใจเขา นะคะ ประมาณนั้น ทีนี้ในฝั่งของเขาล่ะ สถานการณ์ของเขาเป็นยังไง นะคะ สถานการณ์ของเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ แปดถ้วยนะคะ Nine of Swords หกเหรียญ อู้ มีแต่ไพ่มนุษย์นะคะ มีแต่ไพ่บุคคลนะคะ อืม Page of Pentacles ดูแล้วน่าจะเป็นตัวเขาแหละ อย่างที่บอกว่ามีใครบางคนตัดสินใจที่จะเดินออกมาจากสถานะหรือความสัมพันธ์เพื่อพิสูจน์นะคะ ตัวเขาก็มีความเย็นชามากมายก่ายกอง หรือเขาจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ ในที่นี้มีชาวธาตุลมนะคะ และธาตุดินที่เด่นๆ ธาตุลมที่เด่นเลยก็คือจะเป็นชาวตุลนะคะ มีตุล กุม เมถุนนะคะ ธาตุดินก็คือมังกรพฤษภกัน ที่อยู่ในราศีลัคนาดาวศุกร์นะคะ สถานการณ์ในฝั่งของเขาเนี่ย เหมือนกับว่ามันจะเป็นฟีลลิ่งของการเย็นชาความแบบไม่สนใจนะคะ หรือคำพูดหรืออะไรที่มันดูแบบ มัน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 เฉียบอะมันแบบว่าเสียดแทงใจเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนเป็นฟีลของการที่ไม่ค่อยแคร์กันเท่าไหร่นัก การประชดประชันกันนะคะ แล้วก็มันไม่ค่อยมีความโรแมนติกเลย มันมีแต่ปัญหาสักหน่อยหนึ่ง ในช่วงสถานการณ์ช่วงนี้จนทำให้คุณหรือเขาเนี่ยเดินออกมานะคะ หรือแบบงอนกัน ทำเป็นหายไปนะคะ ทำเหมือนกับว่าหายไป จะดูว่าจะง้อกันไหมหรือยังไงไหม ส่วนตัวเขานั้น ถามว่าง้อไหม ก็ไพ่ขึ้นค่อนข้างชัดเจนนะคะ ว่าน่าจะไม่ น่าจะไม่นะคะ โอเค เรามาดูความรู้สึกของเขาดีกว่า ความรู้สึกของเขานะคะ เขารักคุณบ้างไหม ตอนนี้ความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณเป็นยังไงนะคะ เขาไม่แน่ใจ เขาหันหลัง Emperor นิ่ง เขานิ่งมาก เจ็ดไม้เท้า เขามีกำแพง เขานิ่ง เขาไม่แน่ใจว่าเขารู้สึกยังไงกับเรานะคะ เหมือนเขาอยากจะอยู่กับตัวเองอะ ปลีกวิเวกออกมาสักพักหนึ่ง อยู่กับตัวเอง ไม่แน่ใจกับความรู้สึก ไม่แน่ใจกับสถานการณ์ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป มีทิฐิ มีอีโก้ต่อกันสูงนะคะ เขาหันหลังให้ความรัก ทีนี้ความรักของคุณล่ะ ตัวคุณเองอ่ะ คุณรู้สึกยังไงกับเขานะคะ ไพ่สลับกันได้นะคะ แล้วแต่เคสนะ King of Swords นะคะ สามเหรียญค่ะ แปดไม้เท้าค่ะ สามไม้เท้ารอ รอที่จะพูดคุยนะคะ รอที่จะเคลียร์ รอที่จะคุยกันว่ายังไงต่อความรู้สึกของคุณ คุณยังรักเขาไหม มันก็มีแคร์บ้างอะ แต่ว่าด้วยความที่มีทิฐิและอีโก้สูงมากด้วย King of Swords นะคะ หัวดื้อหัวรั้น ไม่ยอมก่อน เขาจะต้องเป็นฝ่ายยอม เข้ามาคุย แต่ต่างคนต่างจากที่ดูเนี่ย ต่างคนต่างไม่ยอมเลยนะคะ คุณจะยอมเขาไหมเดี๋ยวขอดูดิ ยอมคุยก่อนไหมหรือยังไง จะยอมแก้ปัญหาอะไรไหม เจ็ดเหรียญค่ะ ไม่อ่ะ แล้วเขาอ่ะ แล้วเขาอ่ะ เขาจะยอมเคลียร์หรืออะไรไหม เขาจะยอมเข้าหาคุณก่อนไหม เจ็ดดาบ ปล่อยค่ะ let it go แบบสุดฤทธิ์ ส่วนของคุณก็คือช้ำใจอยู่คนเดียว นั่งรอแบบ เธอง้อฉันสิหรืออะไรเงี้ย เธอต้องเข้าหาฉันก่อน ฉันไม่ผิด ต่างคนต่างคิดว่าตัวเองไม่ผิดนะคะ ได้แต่นั่งดูสถานการณ์ส่วนของเขานั้น แอบแอบดูเรื่อยๆ ก็แอบส่องแอบดูว่าเอ้ยยังไง แต่ก็คือปลดปล่อยค่ะ judgment คือตัดสินใจนะคะ let it go สุดฤทธิ์ ต่อไปค่ะ เรามาดูนะคะ สถานการณ์จะเป็นยังไงต่อไป ความสัมพันธ์ของชาวพิจิกนะคะ จะเป็นอย่างไรต่อไป Queen of Wands นะคะ Empress สิบถ้วย อืม ห้าดาบ Page of Pentacles ทะเลาะกันอะ เดี๋ยวมันจะมีเรื่องราวที่ไม่เข้าใจกัน แล้วก็คุยกันไม่รู้เรื่อง ทิฐิอีโก้ วุ่นวาย มันไม่ได้แช่งนะคุณ คุณต้องฟังก่อนว่าไม่ได้แช่งนะ อ่านตามไพ่นะ อาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้นะคะ ดังนั้นใช้วิจารณญาณนะ ก็ลดทิฐิของคุณนะคะ อารมณ์คำพูด อีโก้ต่างๆ ด้วย ไม่มีใครยอมใครเลย จากที่เปิดดูเมื่อสักครู่ ไม่มีใครยอมใครเลย เขาเองก็ไม่ยอม ดังนั้นถ้าเรายอมเพื่อความรัก ถ้าเรายังรักเขาอยู่หรืออะไรเนี่ย เราก็ยอมลงสักครึ่งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ให้อยู่ต่อไปได้นะ ทีนี้เรามาดูไพ่ความรักบ้าง ไพ่ความรักจะบอกอะไรนะคะ Flirt ค่ะ Past Life Relationship Retreat ดูแล้วไม่ใช่ Past Life Relationship ธรรมดา น่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรมากกว่านะคะ Retreat คือช่วงนี้เป็นช่วงเวลาของคุณและเขาที่เราจะอยู่ในโซนของตัวเองเพื่อที่จะคิดอะไรสักอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะ อืม ช่วงที่เราจีบกันใหม่ๆ หรือเราคบกันใหม่ๆ อะไรอะไรก็ดี เราไม่ลองทำตัวแบบอย่างที่มันเป็นช่วงแรกๆ ช่วงโปรโมชั่นช่วงนั้นล่ะ เพื่อที่จะ เออ อย่างน้อยมันก็ประคับประคองความสัมพันธ์ให้มัน มันยังไปได้อะนะ ในเรื่องราวของอีโก้ต่างๆ อารมณ์คำพูดความรู้สึก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้ายังรักกันนะ ก็ประคับประคองต่อไปนะคะ โอเค สำหรับคนมีคู่ก็ประมาณนี้นะคะ ไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นคิวของคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวพิจิกนะคะ ว่าความสัมพันธ์เนี่ยจะได้คอมมิตเมนต์ไหมสักทีนึงนะ เรามาดูซิสถานการณ์นะคะ เป็นยังไงบ้าง Queen of Wands นะคะ Empress Queen of Cups Tower Hierophant อืม สถานการณ์มันจะมีอะไรบางอย่างเข้ามานะคะ กระทันหันไม่ทันตั้งตัวเลย จะมีสถานการณ์บางอย่างเกิดขึ้น แต่ในที่นี้ ในที่นี้ในฝั่งของคุณนะคะ ไปได้เรื่อยๆนะ ไม่เดือดร้อนไม่ได้อะไรมากมาย ถามว่าปัญหามัน มันไม่ได้ชัดขนาดนั้น เดี๋ยวเราค่อยมาดูต่อ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งเขานะคะ ว่าเป็นยังไง Emperor แปดดาบ ไพ่เดท อืม ไอปัญหาที่เกิดขึ้น ขึ้นมาหลายใบ ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ มันจะทำให้เลิกลากันไปเลยด้วยซ้ำ หรือว่ายุติความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ยนะคะ เพราะฝั่งของเขาเนี่ยดูแล้ว มันมีทั้งความอึดอัด ไม่สบายใจ ไม่แฮปปี้อะค่ะ เขารู้สึกว่าเขาอยู่คนเดียว เขาเป็นโสดเนี่ย เขามีความสุขมากกว่า ทีนี้เรามาดูความรู้สึกของเขานะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เจ็ดไม้เท้า สิบถ้วย สิบไม้เท้า รู้สึกดีค่ะ แต่ความรู้สึกดีมันเต็มไปด้วยความอึดอัด ความไม่สบายใจ ความที่ว่าเหมือนเขาเป็นคนผิด เหมือนเขาทำอะไรก็ไม่ถูกสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้เรามาดูฝั่งคุณบ้าง คุณรู้สึกยังไงกับเขา อุปสรรคมันเยอะเกินอะบางอย่างสำหรับเขานะ Judgment นะคะ สี่ไม้เท้า Tower อีกแล้ว Hangman อาจจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นทำให้คุณรับไม่ได้กับจุดเนี้ย และคุณก็นิ่งกับมัน คุณไม่มีการแก้ไข นั่นคือทำไมเขาถึงรู้สึกว่าเออจบจะก็ดีก็จบ เขารู้สึกว่าเขาอยู่คนเดียวแล้วเขาแฮปปี้มากกว่านะคะ โอเค จะเป็นยังไงต่อ ความสัมพันธ์จะเป็นยังไง เอางี้ดีกว่า จะแก้ยังไงดี เพราะความสัมพันธ์เป็นยังไงมันก็ชัดแล้วนะคะ จะแก้ไขยังไงได้บ้าง การคุยกันค่ะ การง้อกัน การเข้าใจกัน การทุ่มเทหรือการลงทุนให้กับความสัมพันธ์ พิสูจน์ให้เห็นว่าเราต้องการเขานะคะ พิสูจน์ให้เห็นว่าเขาสำคัญ พิสูจน์ให้เห็นว่าเขามีคุณค่ากับเรานะคะ ลดอีโก้ลงค่ะ แล้วก็แสดงความรู้สึกของคุณ ให้เขาเห็นว่าการมีเขาอ่ะ การมีตัวคุณอ่ะ มันดีกว่าการเป็นโสด การอยู่คนเดียวแค่ไหนนะคะ ไพ่ความรักจะบอกอะไร Flirt ค่ะ การจีบ การจีบ การเข้าหา นะคะ Free yourself นะคะ Codependency การยึดติดอะไรบางอย่าง กับความคิด กับอีโก้ กับการที่ว่าเราจะไม่ยอมหรืออะไรอย่างเงี้ย หลายๆส่วนนะคะ สำคัญนะคะ ถ้าอยากจะแก้ไขปัญหา แล้วก็ให้ความสัมพันธ์นี้ดำเนินต่อเนี่ย คือการง้อ การคุย การทุ่มเท การเข้าใจ การให้การพิสูจน์ตัวเองนะคะ โอเคค่ะ คลิปของชาวพิจิกก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ